สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ตอนนี้ยังอยู่ที่ปีนังนะครับ ก็อยากจะมาเล่าเบื้องหลังว่าเกิดอะไรขึ้นจากการที่เราเดินทางจากที่หาดใหญ่มาปีนังด้วยทางรถไฟนะครับ ผมก็มีความตั้งใจที่อยากจะเห็นการเดินทางแบบปกติ ปกติมาปีนังเคยบินมา แต่ว่าไม่เคยนั่งรถไฟมาก็เลยลองดูแล้วก็มาทีมกับก้าวไกลสงขลาหาดใหญ่ ที่อยู่ในมือผมตอนนี้ก็มีตั๋วอยู่ 2 ใบนะครับ ตั๋วอันที่ 1 ก็คือเป็นตั๋วจากหาดใหญ่ไปประดังเบซา 9470 947 ด่วนนะครับ อันนี้ราคา 50 บาทครับ ก็ตั้งใจที่จะนั่งแบบที่ธรรมดาที่สุดของประเทศไทยนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ก็เป็นชั้น 3 รถนั่งพัดลมอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ในขณะเดียวกันพอมาถึงประดังเบซาแล้วก็ต้องเข้า ทางมาเลเซีย แล้วก็นั่งจากมาเลเซียมาที่บัตเตอร์เวิร์ธเอาตั๋วที่ธรรมดาที่สุดเท่าที่เขามีนะครับ ราคา 17 ริงกิตครับ ก็คูณด้วย 7 ก็ 77 บาท 50 บาทกับ 77 บาทนะครับ ราคาไม่ได้แตกต่างเลย แล้วผมก็ตั้งใจบอกทีมงานว่าขอให้เป็นที่นั่งที่ธรรมดาเหมือนที่ประชาชนธรรมดานั่งที่สุด แล้วก็พยายามให้เปรียบเทียบระหว่างส้มกับส้มให้มากที่สุด อย่าเอาอันที่แบบดูดีอันนึงที่ดูแย่แล้วมาเปรียบเทียบกันอันนั้นมันก็ไม่แฟร์กับทั้งสองประเทศถูกไหมครับ ก็เลยนั่ง อันนี้เดินทางทั้งหมด 50 กิโลเมตร 50 บาท อันนี้เดินทางทั้งหมด 174 กิโลเมตร 77 บาท ถ้าหารด้วยจำนวนกิโลเมตรของมาเลเซียถูกกว่าด้วยนะครับ
It's so hard. Can we skip to the good part?